สวัสดีรายการ อามันน้องกี่ MasterChef Thailand ตอนนี้เราจะมารับชมการทำเอ่ออะไรนะทำอะไรนะครูอ้อม
ทำอะไรนะครูแป้ง อันนี้ทำอะไร
อันนี้กำลังทำน้ำยา
น้ำยาอะไร
ขนมจีนค่ะ เป็นป่ากะทิค่ะกะทิป่า
ปากะทิโอเคโอเคอันนี้คือเชฟเชฟ
กะทิป่าอ่ะ
งมหาพริก
ครูแป้งนะคะเชฟครูแป้ง
เชฟเชฟครูแป้งอ่ะ มองหน้า หน้าอยู่ไหนคะ อ่ะ
เอ๊ะเธอหัวหมู
ครูเหมียวคะครูเหมียวทำอะไรคะตำโป๊กโป๊ก
อ๋อตอนนี้ กำลังอันนี้คือเนื้อปลาสดจากทะเลน้ำลึกมีโอเมก้าสาม
ปลาแซลมอน
เราจะเอาเออเราจะเอามาทำน้ำยาขนมจีน นะคะ
ค่ะ ต่อไป
ต่อ
ต่อไปนะคะครูโบครูโบทำอะไร
อันนี้แท้หัวหมูค่ะ
อุ้ยทำไมไม่เอาปากแทะคะ
เนื่องจากว่า เนื่องจากว่ามีดไม่มีก็เลยเอามือแทะสักพักก็จะเอาปากแทะ
ค่ะ
เอาฟันค่ะเอาฟันค่ะ
เอาฟันนะคะฟัน โอ้ยอันนี้มาจากไหนนี่ คือแต่มีด
ให้ให้สัมภาษณ์
เอาอุ้มล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์คนสับมะละกอก่อนนะคะ
แถวบ้านเรียกสับ อย่างนะบอกหุ่ง
สับบักหุงค่ะ นี่นะคะ ไม่สับตัวเอง
สับคนไทยนะ
อ่าครูอุ้มค่ะครูอุ้มทำอะไรคะ
กำลังหั่นผัก
เดี๋ยวไม่น่าถามเลยครู
เมนูอะไรอะคะ
เมนูอะไรอะเนี่ย
กินกับขนมจีนค่ะ
อ๋อ ขนมจีนขนมจีนน้ำยาอะไรนะ
เหรอ
น้ำยาอย่างไร
น้ำยา <laughs> ครูอายหัวเราะสะใจมากน้ำยาอะไรไม่รู้
น้ำยาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำยาอะไรของพี่เหมียวนะคะ
นี่เราจะพามาเปิด เปิดหม้อนะคะ
เปิดหม้ออ่ะเปิดหม้อ
คุณโบ
เมนูต่อไปเราจะทอดลูกชิ้น
เปิดหม้อไม่มีไม่มีข้าวสุก
หลบแป๊บนึงเราจะเปิดหม้อ
เปิดหม้อออกออกเปิดหม้อ หม้ออะไรต้มน้ำไปเฉย
หนึ่งสองทำไมแขนระบวม
ทำไมแขนเราบวมคนวะ
หนึ่งสองสามวู
อุ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หัวหมู
ศีรษะหมู
โอ้ยพะ ศีรษะหมูเพิ่นวะโอ้
วีรสามู
ย อะไรคะหมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
อ่าพอแล้วพอแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราต้องบอกเขาว่า
ค่อยมาดูตอนตำส้มตำอีกรอบนึงเดี๋ยวพี่กิฟจะ
ฮะ
อ่า
เป็นคนตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูตอนตอนที่อาหารพร้อมเสิร์ฟ
อ่า
อีกครั้งหนึ่งนะ
โอเคค่ะแค่นี้แล้วค่ะ
สี่สามสอง ตอนนี้เราจะมา
ระวังมันลวกปากนะคะเป่าด้วยค่ะเป่า
น้ำยาปลากะปลาทู
น้องบัวขาเป่าแรงๆลูกพูดเลย
รสชาติเป็นไงอ่ะ
เยี่ยมมาก
ฝีมือใครอ่ะ
ฝีมือใครยกให้ค่ะ ยกให้
ทางนู้นค่ะทางนู้นค่ะ
อร่อยมากนะคะ
เชฟเหมียวนะคะ
อะไรนะชิมกี่ครั้งก็ไม่เหมือนเดิม
แล้วก็ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณปลาร้านะคะ
ต้องขอบคุณปลา
เนี่ยของเด็ดนะคะ โลโก้สีส้มเราไม่เปิดเผยโลโก้นะ นอกจากเอ่อ
เราจะได้ค่าโฆษณา
ค่าค่าโฆษณาต้องมาแล้วนะคะถึงเราถึงจะเปิดนะ
แค่นี้แหละค่ะ ฝาน่ะปิดดีไหม เดี๋ยวก็ถอกมาใส่หน้า
แค่ แค่เขย่าโลกก็เปลี่ยนนะคะปลาร้าเขย่าแล้วโลกก็เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนไปอยู่บนหัวคุณก็ได้ค่ะ